สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยหุ้นนิเคอิทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทาง ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้ ถ้าชอบก็จังตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง สำหรับนี้เช้า ของวันที่ สิบสอง ตุลาคม นี้เช้าหลุดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ว่านี้บ่ายนี้บ่ายวันที่ สิบสอง ตุลาคมแตกพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนี่ นี่บ่ายก็ได้นี่รอบบ่ายแตก เมื่อวานแตกรอบบ่ายแต่ว่ารอบเช้าหลุดพี่น้อง ผลหวยหุ้น นี้เช้าวันที่ สิบสอง ตุลา ออก สี่สองห้า ข้างล่างศูนย์ศูนย์ หลุดพี่น้อง สายวิ่งสายรูดกับบ่มา แต่ว่าไปแตกรอบบ่ายรอบบ่าย สายวิ่งสายรูดแล้วก็แตก เราก็เลือกตามได้ ว่าหุ้นไหนมันเดิน รอบไหนมันเดินเราก็จังตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เราก็มาเบิ่งแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิบาย หวยหุ้นนิเคอิบายของวันที่ สิบสาม ตุลาคม แอดก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือกสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องพี่น้อง จะได้เอาไปพิจารณา สามารถเลือกได้ นำไปใช้ในการลงทุนในการเสี่ยงในการวัดดวงพี่น้องสำหรับสำหรับ นักเสี่ยงนักวัดดวง ก็มาเบิ่งกันเลย แนวทางในเสาร์ของวันที่ สิบสาม ตุลาคม จะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ซ้ายวิ่งซ้ายโลดกระเด็นเจ็ดร่องหกพี่น้อง ถ้าบ่ชอบตัวเด่นเอาตัวร่องไปจับ ก็จะได้ หกสี่ หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง กันประมาณนี้พี่น้องก็ติดเบิ้ลติดเบิ้ลกันเบิ้ลไว้พี่น้อง จิ้มเบิ้ล ไว้สักสองบาท กันเบิ้ล ส่วน ชุดนี้ ชุดนี้ แอดก็จะเน้นไปที่ นี่คือชุดเน้นพี่น้อง ชุดเน้น ส่วน ชุดสามตัว ชุดสามตัว ไปอยากนำไปเสี่ยง อยากนำไป วัดดวง ก็ลองเบิ่งพี่น้อง จะได้ สี่ ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเสา ของวันที่สิบสามตุลาคมพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางการถูกโศกมันมานทุกคนครับ